สวัสดีครับอาจารย์กิติศักดิ์คนแรงดีนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อาคาร 2 ห้องคหกรรมนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดบริเวณที่มีการบรรจุถุงปันรู้ปันรักปันความห่วงใยซึ่งบรรจุอุปกรณ์แล้วก็วัสดุฝึกนะครับโดยอาจารย์ประจำชั้นเนี่ยจะมีการมาบรรจุสิ่งของเหล่านี้ให้กับนักเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีขั้นตอนยังไงกันบ้างนะครับ
เพราะเราเชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนต้องมีให้ครบทุกองค์ประกอบ นอกจากครู นักเรียน สื่อการสอนก็เป็นสิ่งสำคัญ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตรฝ่ายมัธยม จึงได้จัดทำถุงปันรู้ ปันรัก ปันความห่วงใย ให้กับนักเรียนทุกคนได้ใช้ในการประกอบการเรียนออนไลน์ในภาคเรียนที่จะถึงนี้ โดยเอกสารถูกจัดเตรียมขึ้นจากความตั้งใจของอาจารย์ผู้สอนในทุกรายวิชา ตั้งแต่กระบวนการคิด ตลอดจนการส่งพิมพ์ ผลิตออกมาเป็นรูปเล่ม รวมถึงรายวิชาปฏิบัติก็มีการจัดเตรียมวัสดุฝึกเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ในการเรียนออนไลน์อย่างครบถ้วน เมื่อเสร็จสิ้นการเตรียมเอกสารและวัสดุฝึก อาจารย์ประจำวิชาจะนำไปไว้ที่ห้องรวบรวมเอกสาร ขั้นตอนการบรรจุถุงปันรู้ ปันรัก ปันความห่วงใย เพื่อให้เกิดความมั่นใจตามมาตรการรักษาความปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ทางโรงเรียนได้ทำการเตรียมสถานที่โดยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วบริเวณห้อง ก่อนให้อาจารย์นำเอกสารและวัสดุฝึกมาไว้ ในขั้นตอนการบรรจุ อาจารย์ประจำวิชาจะมีการสวมใส่ถุงมือ เช็ดถุงที่ใช้ในการบรรจุเอกสารและวัสดุฝึกด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ก่อนและหลังบรรจุ การบรรจุโดยอาจารย์ประจำชั้นจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา โดยแบ่งเป็น 3 วัน อาจารย์ประจำชั้นม.1 และม.4 จัดในวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 อาจารย์ประจำชั้นม.2 และม.5 จัดในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 อาจารย์ประจำชั้นม.3 และม.6 จัดในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 สถานที่ในการบรรจุและแจกถุงปันรู้ ปันรัก ปันความห่วงใย แบ่งเป็น 2 จุดประกอบด้วย ม.ต้น จัดที่ห้องสมุด ชั้น 2 อาคารวิทยาวิโรจน์ ม.ปลาย จัดที่ห้องคหกรรม ชั้น 1 อาคาร 2 การแจกถุงปันรู้ ปันรัก ปันความห่วงใย นักเรียนและผู้ปกครองสามารถมารับได้ระหว่างวันที่ 24-26 พฤษภาคม 2564 โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ประกอบด้วย 1. ใช้เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งทั้งก่อนและหลังสัมผัสสิ่งของ 2. การเว้นระยะห่างระหว่างรอรับ 3. จำกัดจำนวนคนเพื่อความเหมาะสมในการควบคุมแต่ละรอบ 4. เข้าและออกตามเส้นทางที่กำหนดเพื่อให้เกิดความคล่องตัวและไม่เกิดการแออัด
โอเคครับเราก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับการบรรจุถุงปันรู้ปันรักปันความห่วงใยเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและก็ทุ่มเทของอาจารย์ประจำชั้นของพวกเราในแต่ละคนแล้วนะครับก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้ใช้วัสดุอุปกรณ์พวกนี้อย่างเต็มที่แล้วก็สนุกกับการเรียนในช่วงเปิดเรียนออนไลน์นี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ